ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หก การวัดความยาวและการวัดน้ำหนัก เรื่องที่จะเรียนในวันนี้คือเรื่องการวัดความยาว ความสูง และระยะทางเป็นเซนติเมตรและเมตรค่ะ การวัดความยาว ความสูง และระยะทางเป็นเซนติเมตรและเมตร เซนติเมตรและเมตรนะคะ เป็นหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐาน เซนติเมตรเป็นหน่วยความยาวของสิ่งของขนาดเล็กที่มีความยาวไม่มากนะคะ เราจะวัดโดยสิ่งของนั้นมีความยาวไม่มากเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น วัดดินสอเป็นเซนติเมตร วัดช้อนเป็นเซนติเมตร หวีเป็นเซนติเมตร หรือว่าแปรงสีฟันที่วัดเป็นเซนติเมตรนะคะ ต่อมาเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้น เช่น เตียงนอนนะคะ วัดโดยเป็นเมตร หรือว่าตู้เสื้อผ้าหรือว่ารถยนต์นะคะ ค่ะ ความยาวนะคะ ถ้าความยาวเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ จะมีความยาวเท่ากับหนึ่งเมตร อ่า ถ้าหนึ่งร้อย อ่า เซนติเมตรนะคะ ซม อ่ะ เซนติเมตรย่อมาจาก ซม จุด อ่ะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับ นะ เมตรคือมจุดนะคะ เท่ากับหนึ่งเมตร มจุด ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยนะคะ การวัดความยาว ความสูง และระยะทางเป็นเซนติเมตรและเมตร เราได้ทราบแล้วนะคะ ถ้าไม้บรรทัดวัดได้นะคะ ก็คือวัดความยาวของอุปกรณ์ที่ไม่มีความยาวมากเกินไป ก็จะสามารถใช้วัดเซนติเมตรได้ แต่ถ้าความยาวมากเกินไป ก็จะวัดเป็นเมตรนะคะ ข้อที่หนึ่ง แท่งแบตเตอรี่ยาวเท่าไหร่นะคะ นี่คือแท่งแบตเตอรี่นะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดคือเห็นไหมคะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร คือหนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเห็นจุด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  แสดงว่าแบตเตอรี่ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ ต่อมาแปรงสีฟันยาวเท่าไหร่นะคะ จนถึงจุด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 ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามลงไปเลยนะคะ ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม อ่าเซนติเมตร ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แท่งยาดมสูงเท่าไหร่นะคะอ่านักเรียนก็ดูเลย ก็นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะเห็นว่าแท่งยาดมสูง สาม เซนติเมตร ข้อที่สี่นาฬิกาสูงกี่เซนนะคะ ตรงนี้ นักเรียนก็นับเองเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเห็นไหมคะ สอง เมตร จากเด็กผู้ชายมาหาเด็กผู้หญิงนะคะ สอง เมตร เขาถามว่าสิทธิ์ยืนห่างจากสายใจเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งงานหน้าหนึ่งร้อยนะคะ ถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่ม สำหรับวันนี้ก็ มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ